สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วในช่องของ Rodjeep ทุกคนรู้ไหมว่าสังคมในปัจจุบันนะไม่ได้ออกแบบมาให้เรามีความสุข ฉะนั้นเราต้องเป็นคนออกแบบที่จะมีความสุขเอง ถ้าทุกคนตอนนี้ยังใช้ชีวิตตามกระแสสังคม หรือว่าตาม value ที่สังคมให้เราอะเราเชื่อว่าส่วนมากไม่ได้มีความสุขกับมันขนาดนั้น เพราะว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์เรา 100%แล้วมันไม่ใช่ value ที่เราให้ความสำคัญ ฉะนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนมาดู 4 แนวคิดที่เกี่ยวกับเรื่องสังคมแล้วก็เรื่องความสุขของเรา ความคิดที่ 1 สังคมเห็นคุณค่าความสุขแค่บางส่วนเท่านั้น มันแปลว่าอะไร สมมติว่าในชีวิตเราอะเรามีสิ่งที่เราทำและมีความสุข 20 อย่าง สังคมอาจจะให้ค่าแค่ 10 อย่าง คือ 20 อย่างอะมันเป็นความสุขของเราทั้งหมด แต่สังคมบอกว่าที่เรามีความสุขได้จริงๆ คือแค่ 10 อย่าง แล้วสังคมก็ไม่ยอมรับอีก 10 อย่างที่ทำให้เรามีความสุข อันนี้สมมุติเฉยๆนะ สมมติว่าถ้าเรามีหน้าที่การงานที่มั่นคง แต่เรารู้สึกว่านี่มันไม่ใช่ความสุขของเรา เราทำแค่แบบว่าตามสังคมที่สังคมกำหนดกรอบมาให้ อย่างสมมติว่าเราเข้าเรียนมหาลัยเรียนเป็นนักกฎหมาย เพราะว่าสังคมบอกว่าสิ่งนี้มันเป็นงานที่มั่นคงนะ ครอบครัวบอกว่าสิ่งนี้มันโอเคนะ ลองเรียนสิ่งนี้ไหม แล้วพอเราทำงานตรงนั้นแล้วอะมันไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกมาตั้งแต่แรกแล้ว เราก็จะไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น แล้วพอเรารู้แล้วว่าความสุขของเราคืออะไร แล้วเรากำลังจะออกมาไม่ใช่ทุกคนจะปรบมือให้กับการกระทำนั้นของเรา ไม่ใช่ทุกคนจะปรบมือให้กับการตัดสินใจนั้นของเรา การที่เราจะมีความสุขสังคมไม่ได้ยินดียินร้ายกับเรื่องนั้น สิ่งที่สังคมยกย่องหรือคนรอบข้างเรายกย่องก็คือความมั่นคง อาชีพนั้นมันมีชื่อเสียงไหม มันทำให้เราถูกนับหน้าถือตาในสังคมไหม อันนี้คือสิ่งที่สังคม value ฉะนั้นสังคมไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เรามีความสุข สังคมถูกออกแบบมาเพื่อให้มันมีชนชั้น ไม่ใช่ทุกคนจะเท่าเทียมกัน สิ่งที่เป็นหน้าที่ของเราก็คือ เราต้อง validate อีก 10 อย่างนั่นเอง สมมติว่าความสุขเรามี 20 อย่าง สังคม validate ไปละ 10 อย่าง เราอะต้อง validate อีก 10 อย่างนั่นเองว่า เฮ้ย สิ่งนี้มันก็เป็นความสุขของเราเหมือนกันนะ การที่เราแบบว่าไปทำกาแฟ อันนี้ก็เป็นความสุขของเราเหมือนกันนะ ถ้าเราชอบทานกาแฟ การที่เราชอบร้องเพลง การที่เราแบบว่าไปเรียนร้องเพลง อันนี้ก็เป็นความสุขของเราเหมือนกันนะ สิ่งที่มันเป็นความสุขของเราให้เราแบบว่าตระหนักไว้ว่าสิ่งนี้คือความสุขนะ ไม่ว่าคนรอบข้างจะบอกว่าไง ไม่ว่าสังคมจะบอกว่ายังไง ให้เราฟังเสียงตัวเองไว้ เสียงตัวเองบอกว่ามีความสุขไหม เสียงตัวเองบอกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ เรา enjoy กับมันไหม ถ้าเสียงเราบอกว่าใช่ เรามีความสุขนะ เรา enjoy ที่จะทำมันนะ ทำเลย ประกาศจากช่องถึงผู้คนที่น่ารักที่สุดในโลก ตอนนี้ช่องเราเปิดสมัครสมาชิกได้แล้วนะ ถ้าใครอยาก support ช่องเราให้สามารถก้าวต่อไปเรื่อยๆ ก็สามารถสมัครสมาชิกเป็นลัทธิชาเขียวด้วยกันได้ ความคิดที่ 2 ยิ่งเรามีความสุขกับการตัดสินใจเรามากแค่ไหน เราก็ต้องการการ support จากคนอื่นน้อยแค่นั้น แปลว่าอะไร ขอยกตัวอย่างเพื่อนเรา เพื่อนเราคนนึงเขาเรียนคณะวิทย์ แล้วเขาแบบชอบเรื่องนี้มาก เขาอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์มากๆ แต่ครอบครัวเขาไม่ได้เห็นด้วยขนาดนั้น สิ่งที่เขาทำคืออะไร เขาตัดสินใจที่จะเรียนต่อป.โท ถึงแม้ว่าครอบครัวจะไม่ได้ support แต่ว่าเขามีความสุขกับการตัดสินใจของเขา เขารู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เขารักและสิ่งที่เขาอยากทำไปตลอดชีวิต ยิ่งเรามีความสุขกับการตัดสินใจของตัวเองแค่ไหนอะเราก็ต้องการการยอมรับจากคนอื่นน้อยแค่นั้น เราไม่ได้ต้องการคนอื่นมาบอกว่าเฮ้ยเรียนเลย มันจะต่อยอดอาชีพการงานของเราได้ดีนะอย่างเงี้ยเราไม่ได้ต้องการความคิดเห็นนั้นเว้ยเราแค่รู้ว่าเราอยากเรียน เราแค่รู้ว่าเราชอบที่จะทำมัน เรา enjoy ที่จะทำมัน เขาก็จะมีความสุขกับการตัดสินใจของเขาแล้ว ฉะนั้นทุกคนลองหาดูว่าในชีวิตเรามีอะไรที่เราตัดสินใจโดยที่ไม่ต้องขอความเห็นของคนอื่นไหม เพราะอันนั้นอาจจะเป็นความสุขที่แท้จริงของเราก็ได้ อย่างเราเราอยาก gap year ใช่ไหมเราอยากแบบลองทำ YouTube แบบ full time เราไม่เคยขอความคิดเห็นของใครเลยเว้ย เราแค่บอกที่บ้านว่าจะทำสิ่งนี้ เราบอกคนรอบตัวบอกเพื่อนเราว่าเราจะทำสิ่งนี้ แค่นั้นอะแจ้งให้เขาทราบ เราไม่ได้ขอคำอนุญาตจากเขา เพราะการที่เราขอคำอนุญาตจากเขาแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ทำสิ่งที่เราอยากทำจริงๆล่ะ เราต้องอนุญาตให้ตัวเองทำในสิ่งที่เรารัก ไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงอะเราจะมีความสุขกับการตัดสินใจนั้น ทุกคนลองคิดดูว่า สมมติว่าถ้าเราทำสิ่งหนึ่งเราตัดสินใจสิ่งหนึ่งแล้วมันล้มเหลวอะการที่เราตัดสินใจเองแล้วมันล้มเหลว หรือการที่เราตัดสินใจตามคนอื่นแล้วมันล้มเหลว อันไหนน่าเจ็บใจกว่ากัน ก็คือการที่เราตัดสินใจตามคนอื่นแล้วมันล้มเหลวใช่ไหม เพราะว่าเราไม่ได้มีความสุขกับสิ่งนั้นตั้งแต่แรก แต่ถ้าเราทำเพราะว่าเรามีความสุขเรา enjoy กับมันตั้งแต่แรกอะถึงมันจะล้มเหลวเราจะรู้สึกว่าไม่เป็นไร เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก เราดีใจมากที่เราได้ตัดสินใจทำสิ่งนั้นไป ฉะนั้นทุกคนย้อนกลับมามองที่ตัวเอง ตัวเองมีความสุขกับอะไร ตัวเอง enjoy กับอะไร เราก็ทำมัน 3. คุณไม่ได้ต้องทำมัน แต่คุณได้รับโอกาสที่จะทำมันอ่ะมันมาจากภาษาอังกฤษเนาะว่าคุณไม่ได้แบบต้อง have to do have to มันแปลว่าควรจะต้องทำใช่ไหม หรือแบบต้องทำแต่เรา get to do get to do ก็เหมือนแบบเรามีโอกาสที่จะได้ทำอะสมมติว่าเราไม่อยากตื่นนอนเลย แล้วเราพูดในหัวตัวเองว่า I have to wake up เราต้องตื่นนอน ในจิตใจเรามันจะเริ่มต่อต้านด้วย เพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องทำ คนเราไม่ชอบคำว่าต้องทำ ทุกคนลองเปลี่ยน mindset นิดนึง ลองคิดว่าคือคำว่า get to get to คือได้โอกาสที่จะทำ I get to wake up ฉันมีโอกาสที่จะตื่นขึ้นมาเจอวันวันใหม่ อันเนี้ยมันจะเปลี่ยน mindset เราเลย เราจะรู้สึกขอบคุณมากขึ้น อย่างเช่นสมมติไม่อยากทำงานเลย I have to go to work ไม่อยากไปทำงานใช่ไหม เพราะว่าเราต้องไปทำงาน แต่ถ้า I get to go to work ฉันมีโอกาสที่ได้ไปทำงานสอง sentence เนี้ยความหมายคือมันต่างกันมาก แล้วความคิดของเราที่มีต่อ sentence นั้นน่ะก็ต่างกันเหมือนกัน อันนึงเป็นแบบว่าถูกบังคับให้ต้องทำ อีกอันนึงเป็นแบบว่ารู้สึกขอบคุณที่จะทำ ฉะนั้นวันไหนที่เราไม่อยากทำอะไรลองคิดคำว่า get to เรามีโอกาสที่จะได้ทำบางอย่าง ทำไมข้อ 3 มันต้องมาอยู่ในเรื่องของแบบว่าสังคมกับความสุขด้วย เพราะบางทีอ่ะเราก็หยุดกระแสสังคมไม่ได้หรอก เราต้านมันขนาดนั้นไม่ได้ ทุกคนบางทีเราก็ต้องแบบ go along ใช่ไหม คือเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามบ้าง ฉะนั้นเวลาที่เราต้องทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของสังคม แล้วเราไม่อยากทำขนาดนั้นอะก็ลองคิดอันนี้ดูจาก have to เป็น get to อย่างสมมุติเราไม่ค่อยชอบเลย เราไม่ค่อยชอบเข้าสังคม คือเราใช้ความพยายามอย่างมากถ้าแบบว่าจะต้องไปปาร์ตี้หรือแบบว่าไปเจอคนใหม่ๆในกลุ่มที่เราไม่ได้สนใจเขาขนาดนั้นอะแต่บางทีเราต้องไปใช่ไหมด้วยสังคมการเรียนต่างๆอะเพราะเรารู้ว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อเราในอนาคตมากกว่า เราต้องเปลี่ยน mindset จากว่า I have to go กลายเป็น I get to go จากเราต้องไปเป็นเราได้โอกาสที่จะไป อันนี้ก็จะช่วยให้เราอยู่กลมกลืนในสังคมได้ โดยที่ไม่ต้องเสียความสุขของเราไป แต่ทุกคนก็ต้องเลือกนะว่าอีเวนต์ไหนของสังคมมันจำเป็นกับเราอีเวนต์ไหนที่ไม่จำเป็น ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องเข้าร่วม 4. ยิ่งคุณใส่ความรักเข้าไปแค่ไหนอ่ะ คนอื่นก็จะได้ประโยชน์กับสิ่งนั้นมากขึ้น อ่ะ ขออธิบายอันนี้ การที่เราจะมีชีวิตอยู่ได้เราต้องใช้เงินใช่ไหม เงินมันเกิดจากอะไร เงินมันเกิดจาก 3 อย่างทุกคน เงินเกิดจากการที่เราให้บริการ เงินเกิดจากการที่เราให้ความสนุก เงินเกิดจากที่เราให้ความรู้ มันมีอยู่แค่ 3 อย่างนี้แหละ เราต้องเลือกเอาว่าเราจะทำสิ่งไหนใน 3 สิ่งนี้ อย่างตอนนี้เราทำอันที่ 3 ใช่ไหมคือการให้ความรู้ แต่ว่าก่อนหน้าที่เราจะทำอันนี้เราก็เป็นการให้บริการก็คือแบบว่ารับทำงานต่างๆ อย่างสมมติว่าถ้าทุกคนทำเป็นแบบพนักงานเงินเดือนใช่ไหม อันนี้คือการให้บริการ ให้บริการนายจ้างของเราอะแล้ว 3 สิ่งนี้มันเกี่ยวอะไร 3 สิ่งนี้คือการที่เราให้คุณค่ากับคนอีกฝั่งหนึ่งมันจะมีคน2ฝั่ง ฝั่งนี้คือผู้ให้ ฝั่งนี้คือผู้รับ แล้วการที่เราจะหาเงินได้อะสองคนนี้ต้องแลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนคุณค่าต่อกัน เฮ้ย ฉันเอางานตรงนี้มาให้คุณนะ อุ้ย ฉันชอบงานตรงนี้มากเลย เอาเงินไป อะไรอย่างเงี้ย แล้วความรักเกี่ยวอะไรกับในเรื่องนี้ ก็คือยิ่งเรารักงานของเรามากเท่าไหร่ เราชอบ เราสนุกกับงานของเรามากแค่ไหน งานมันก็จะออกมาดีมากแค่นั้น แล้วมันแปลว่าอะไร มันจะแปลว่าเราส่งคุณค่าได้มากขึ้น พอคุณค่ามากขึ้น สิ่งที่ตามมาแบบที่เราไม่ต้องคิดคือผลตอบแทนมันจะมากขึ้น ฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวเวลาที่เราจะทำสิ่งที่เรามีความสุข แบบทำมันเป็นอาชีพ เพราะสุดท้ายถ้าเรามีความสุขกับมันจริงๆ เรา enjoy กับมันมากๆ เราจะส่งคุณค่าได้มาก แล้วจำนวนเงินที่ได้มามันจะตามไปด้วย แต่ก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจการแบบว่าทำ marketing อะไรอย่างนี้หน่อยนะ คืออย่างที่บอกว่าสังคมไม่ได้ support ให้เรามีความสุขอะมันก็เลยไม่มีระบบที่ทำให้เราทำในสิ่งที่ชอบแล้วมันเป็นอาชีพได้ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้อง support ระบบของเราเอง มันยากหน่อยแต่มันคุ้มค่า กลับมาที่ยิ่งเรารักมันแค่ไหนเราก็จะส่งคุณค่าได้มากขึ้น อย่างเช่น ในการทำวิดีโออะบางครั้งเราก็ไม่ได้อยากจะทำวิดีโอนะทุกคน มันเหมือนเป็นระบบไปแล้วว่าเฮ้ยแกต้องลงวิดีโอทุกอาทิตย์ ฉะนั้นทุกอาทิตย์เราก็ต้องหาวันที่เราจะต้องถ่าย หาวันที่เราจะต้องตัดต่อ บางอาทิตย์เราก็ไม่ได้ enjoy กับมันขนาดนั้น เราแค่รู้สึกว่าเราต้องพูด แล้วเราได้อะไรกลับมา ก็คือวิดีโอนั้นมันก็จะแบบมันก็ดีนะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบดีเวอร์วังขนาดนั้น ส่วนวิดีโอไหนอะอาทิตย์ไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากพูดเรื่องนี้มากๆ รู้สึก enjoy ที่จะพูดเรื่องเนี้ยวิดีโอนั้นมันจะออกมาดีมาก มันจะรู้สึกอุ้ยมีความสุขในการตัดต่อเพราะแบบเฮ้ยพูดดีมากอย่างเงี้ย บางทีอะเรานั่งฟังวิดีโอของตัวเองเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ เราเห็นเลยว่าวิดีโอที่ยอดวิวสูงคือเราใส่ความพยายามไปมาก เรามีความสุขกับมันมากเราเลยแบบว่าทำได้ถึงขนาดตรงนั้น ก็คือยิ่งเราใส่ความรักใส่ความชอบของเราไปมากแค่ไหน งานมันก็จะยิ่งออกมาดีแค่นั้น แล้วงานมันก็จะส่งคุณค่ากับคนอีกฝั่งหนึ่งได้ดีขึ้น มันเป็นแนวนี้แหละ เป็นการแลกเปลี่ยนคุณค่า การหาเงินมันเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยเว้ย การแลกเปลี่ยนคุณค่ากัน แล้วนี้ก็คือ 4 อย่างที่เราเอามาแชร์เนาะว่าสังคมไม่ได้ support ความสุขของเรา แล้วเราจะ support ความสุขของเรายังไง ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในชีวิตกันมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากดูวิดีโอนี้